ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนอง ลุงหมูก็อยากจะลอง อยากจะลองเล่นโคลน แต่แล้วก็ต้องคันเท้าพญาใจเข้า
ก็อย่างแรกเลยคือเรามาเพื่อฝึกประสบการณ์ในการปฏิบัติงานจริงในสิ่งต่างๆ ที่เราจะต้องเจอในสายงานของเราอยู่แล้ว
เป็นสายชั้นดี เร็วๆมาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดัง
กะว่าจะมาเป็นปีสุดท้าย ทุกครั้งแต่ก็ปีต่อมามีอีกก็ต้องมาไม่รู้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายมันมีเสน่ห์ยังไงแต่
ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดิน ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ก๊อบก๊อบก๊อบ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดิน ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ก๊อบก๊อบ
ดีค่ะ เพราะว่าตอนแรกอยู่มหาลัยก็รู้จักแค่พวกเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็รู้จักพี่พวกรุ่นพี่เยอะ
ในเช้าแจ่มใสวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนอง
มากเลยค่ะ
ลูกหมูก็อยากจะลองอยากจะลองเล่น
รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ รู้สึกที่นี่ให้ความรู้กลับไปเยอะเลยแหละ ได้รับประสบการณ์มากมายที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน
เชือกเป็นสายชั้นดีแล้วเร็วมาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดัง ก๊อบกิ๊บก๊อบ ก๊อบกิ๊บก๊อบ ก๊อบกิ๊บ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 ก๊อบ ฟังฟังเสียง
ว่าฝากไปหานิสิตแหน่ว่าดีหลายมาสร้างนี่ ถือว่า มีความรู้ของลูกหลานบ้านเราก็มีความรู้นำ
สิ ฟังฟังเสียงฉันเดิน ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ก๊อบก๊อบก๊อบ
ไม่คิดยังไงเขาก็บอกว่าขอบคุณที่มาเยี่ยม ฝากความคิดถึงบอกว่านักศึกษามาเยี่ยม มีความผาสุกรื่นเริง ความคิดดีเห็นเดินไปเดินมาดูโน้นดูนี้ออกรู้สึกว่าอบอุ่นดีนะ
ฟังฟัง
เสียงฉันเดินสิฟังฟังเสียงฉันเดินฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิฟังฟังเสียงฉันเดินฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ
อยากฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราโดยเฉพาะเรื่องของให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับการทำสื่อไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักไม้การทำทองหล่อหรือว่าการทำกระสานต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ ชาวบ้าน น่ารักมากค่ะ
ขอขอบคุณจริงๆเลยนะขอบคุณมากๆที่เอื้อเฟื้อนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะมาให้แต่กระโปงให้เรานะคะที่มาที่ทำให้เราได้มาเป็นค่ายค่ายหนึ่งที่นี่นะคะขอบคุณจริงๆ
ก็อยากฝากว่า ขอบคุณที่มา ร่วมกันทำกิจกรรมค่ะแล้วก็เอ่อขอโทษถ้าทำอะไรไม่ดีกับใครไว้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังฟังเสียงฉันเดินฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ
ก็ดีครับได้เป็นส่วนหนึ่งก็ถือว่า ได้ ช่วยเพื่อนครับเป็นกำลังในการที่จะทำค่ายขึ้นมาแล้วให้ทุกคนสนุก
ดีใจค่ะที่เห็นน้องๆที่เห็นพี่ๆมาด้วยการเห็นเพื่อนๆช่วยงานกันแล้วก็ อยู่กันแบบครอบครัวพี่น้องก็รู้สึก ดีใจที่
ฟังฟังเสียงฉันเดินสิฟังฟังเสียงฉันเดินฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิฟังฟังเสียงฉันเดินฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ